เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราได้ยินการให้สัมภาษณ์ของยานิสอันเทโตคุมโปค่ะ เกี่ยวกับอนาคตของเขานะคะ ที่ไม่แน่นอนในการต่อสัญญากับทีมค่ะ จนกว่าจะมั่นใจว่า Milwaukee Bucks จะเดินหน้าเพื่อคว้าแชมป์เท่านั้นทำให้แอดมินเอเนี่ยนึกถึงทีม Chicago Bulls ขึ้นมาเลยค่ะ ที่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทำไมถึงต้องเป็นทีม Chicago Bulls และมีข้อเสนออะไรเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนฟังบ้างติดตามชมกันค่ะ
ขอพูดถึงจุดที่แอดมินตูนพูดถึงยานิส อันเทโตคุมโปก่อนหน้านี้สักนิดหนึ่งนะครับ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยทาง Milwaukee Bucks มีสิทธิ์ที่จะเจรจาต่อสัญญากับยานิสออกไปยาวๆ แต่ตัวของเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่ายังไม่คิดที่จะมีการต่อสัญญาใดๆ จนกว่าจะมั่นใจว่าฝ่ายบริหารของทีมเนี่ยมีการสร้างทีมเดินหน้าเพื่อการคว้าแชมป์เท่านั้น รวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็ต้องการคว้าแชมป์เหมือนกับตัวเขาด้วย มากไปกว่านั้นล่าสุดก็เหมือนมีการออกมาให้สัมภาษณ์เป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกนะครับว่าตัวของเขาแม้ว่าจะเป็น Milwaukee Bucks ก็ตาม แต่เขาก็คือผู้ชนะและก็ต้องการคว้าชัยชนะต้องการแชมป์สถานเดียว ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามีสถานการณ์ใดก็แล้วแต่นะครับที่จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีโอกาสในการคว้าแชมป์ที่มากขึ้น เขาก็จำเป็นที่จะต้องคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ การพูดลักษณะแบบนี้ของยานิสเนี่ยนะครับเหมือนเป็นการกดดันฝ่ายบริหารของทีมอ้อมๆว่าพวกเขาจะต้องเดินหน้าสร้างทีมไปสู่แชมป์เท่านั้น ไม่อย่างนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะเก็บตัวของยานิสเอาไว้อยู่กับ Milwaukee Bucks ได้อย่างแน่นอน นี่คือสถานการณ์ของ Milwaukee Bucks ในตอนนี้ ในส่วนของ Chicago Bulls นะครับทุกคนก็เห็นกันดีครับแฟนบาสทุกคนตั้งแต่ในยุค nineties ว่าฝ่ายบริหารของพวกเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหลายต่อหลายอย่างมากๆเลยนะครับในช่วงหลายต่อหลายปีที่ผ่านมาว่าจะเป็นการเปลี่ยนฝ่ายบริหารมีการเปลี่ยนหัวหน้าโค้ชและอย่างล่าสุดพวกเขาก็มีการเอาตัวอย่าง demar เดโรซานเข้ามาร่วมทีมนะครับมีการเอาลอนโซบอลเข้ามาร่วมทีม แต่จังหวะของ Chicago Bulls เนี่ยไม่ดีเลยนะครับตั้งแต่ที่พวกเขาได้ลอนโซบอลเข้ามาร่วมทีมลอนโซบอลมีโอกาสลงสนามในยูนิฟอร์มของ Chicago Bulls เพียงแค่ สามสิบห้า เกมเท่านั้นเอง ตัวของเขาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บที่เข่าซ้ำไปซ้ำมานะครับต้องไปทำการผ่าตัดซ้ำถึง สาม รอบ ตั้งแต่ในฤดูกาลที่ผ่านมารวมไปถึงในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ก็มีการประกาศออกมาเป็นทางการแล้วนะครับว่าลอนโซบอลจะไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ เช่นเดียวกับตัวของแซคราวีนเหมือนกันนะครับในช่วงปิดฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการผ่าตัดสองกล้องรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่าทางทีมเนี่ยก็ใจป้ำนะครับยังให้สัญญาระดับ Max Contract กับตัวเขา ห้า ปี สองร้อยสิบห้า ล้านเหรียญแต่กลับมาผลงานก็ยังไม่ค่อยเข้าที่นะครับกว่าจะลงตัวเนี่ยก็เป็นช่วงท้ายฤดูกาลในท้ายที่สุดก็ไม่สามารถนำพาชิคาโกบูลส์เข้าสู่เพลย์ออฟได้แม้ว่าจะต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วในช่วงการแข่งขันเพลย์อินก็ตามทำให้แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยได้เห็นว่าดีที่สุดเท่าที่ชิคาโกบูลส์จะทำได้ ภายใต้การเล่นของ Big Three พวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็น demar เดโรซันแซคราวินรวมไปถึงนิโคลาวูเซวิชดีที่สุดก็คือเพลย์ออฟรอบแรกเท่านั้นเอง นอกจากปัญหาอาการบาดเจ็บสภาพร่างกายของนักกีฬาตัวหลักของพวกเขาแล้วเนี่ยอีกหนึ่งปัญหาของทีมนั่นคือการพัฒนาผู้เล่นคลื่นลูกใหม่นะครับที่จะก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับตัวหลักอย่าง demar เดโรซานแซค ลาวีนและก็นิโคลาวูเซวิชยังดีไม่พอไม่ว่าจะเป็นแพทริกวิลเลียมหรือว่าจะเป็นโคบี้ไวท์รวมไปถึงไอโอโดซันมูด้วยมันก็เลยทำให้ชิคาโกบูลส์เนี่ยยังคงติดติดขัดขัดจนถึงตอนนี้พอฟังแบบนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับส่วนตัวแอดมินก็เลยคิดว่าสองทีมนี้เนี่ยมีอะไรคล้ายๆกันอยู่อย่างหนึ่งนะนั่นคือการเปลี่ยนแปลงทีมเนี่ยนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยอาจจะอยู่คนละไทม์ไลน์นะครับของ Milwaukee Bucks เนี่ยต้องการลุ้นแชมป์ในขณะที่ของ Chicago Bulls เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงเพื่อมองหาสู่อนาคตต่อไปดังนั้นก็เลยคิดแพ็กเกจเล่นๆนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังโดย Chicago Bulls เนี่ยก็จะส่ง demar เดโรซานกับสิทธิ์ดราฟต์รอบสองปี สองพันยี่สิบเก้า ไปให้ Milwaukee Bucks แลกกับเกรสันแอลเลนนะครับบ๊อบบี้พอร์ทิสและก็มาจอนโบแชมป์รวมไปถึงสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกปี สองพันยี่สิบแปด ขอพูดถึง Chicago Bulls ก่อนนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลปีสุดท้ายในสัญญาของ demar เดโรซานจึงเชื่อเหลือเกินว่าฝ่ายบริหารของพวกเขาเนี่ยน่าจะมองหาการเทรดของ demar มากกว่าที่จะมอบสัญญาสูงๆให้กับตัวเขาซึ่งตอนนี้ตัวของ demar เนี่ยอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับแม้ว่าศักยภาพในการเล่นของ demar ยังคงมีดีอยู่ไม่ใช่ว่าตัวของเขามีผลงานไม่ดีนะครับตั้งแต่ที่เข้ามาอยู่ชิคาโกบูลส์เนี่ย demar เดโรซานถือว่าเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดของทีมตัวของเขาติดออลสตาร์ทั้งสองฤดูกาลที่ผ่านมาน่าเสียดายเหลือเกินที่คนอื่นๆในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นแซค ลาวีนไม่ว่าจะเป็นลอนโซบอลสองคนนี้เจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานมาโดยตลอดมันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเสริมงานการเล่นที่สุดยอดของ demar เดโรซานทำให้ชิคาโกบูลส์ไม่สามารถก้าวขึ้นไปสู่อีกเลเวลหนึ่งได้ดังนั้นเมื่อเปิดฤดูกาลมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นทีมดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงเส้นตายการเทรดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าชิคาโกบูลส์อาจจะมองหาการเทรด demar เดโรซานไปอยู่กับทีมที่ต้องการลุ้นแชมป์ซึ่งแน่นอนว่ามิลวอกกี้บัคส์เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่ต้องการคว้าแชมป์ต้องการลุ้นแชมป์สถานเดียวเท่านั้นไม่ได้มองต่ำกว่าอย่างอื่นเลยนะครับสำหรับมิลวอกกี้บัคส์ในเวลานี้ซึ่งถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าฝ่ายบริหารของพวกเขาเองก็รู้ดีว่าการเทรดครั้งนี้เนี่ยทีมชิคาโกบูลส์ไม่น่าจะได้ผู้เล่นระดับสตาร์กลับมาจากการเทรด demar เดโรซานและการจากทีมไปในครั้งนี้ของ demar เดโรซานนะครับเท่ากับว่าทั้งทีมเนี่ยจะต้องสร้างทีมรอบๆตัวของแซค ลาวีนไปก่อนจนกว่าในอนาคตพวกเขาจะหายอดผู้เล่นเข้ามาร่วมทีมได้นะครับหรืออาจจะเก็บแซค ลาวีนเอาไว้เป็นไพ่ตายในการเทรดต่อไปในอนาคตเกรสันแอลเลนเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่แฟนๆชิคาโกบูลส์ไม่มีลืมเลยนะครับย้อนกลับไปเขาเคยมีอดีตที่ไม่ค่อยดีครับมีการฟาวล์รุนแรงใส่อเล็กซ์คารูโซจนเจ็บหนักไม่สามารถลงสนามได้แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพเนี่ยนะครับเวลาผ่านไปแล้วก็ดำเนินกันต่อไปต่อสู้กันต่อไปเมื่อเข้ามาร่วมทีมทุกคนเห็นกันดีนะครับว่าเกรสันแอลเลนเนี่ยมีศักยภาพในการเล่นเกมรับมีความสามารถในการยิงสามคะแนนที่ดีกว่า demar เดโรซานซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทางชิคาโกบูลส์ต้องการเหลือเกินนั่นคือการยิงสามคะแนนบ๊อบบี้พอร์ทิสก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เคยมีอดีตกับชิคาโกบูลส์เขาเคยเป็นผู้เล่นเก่าของชิคาโกบูลส์มาก่อนแต่ตอนที่จากไปนั้นเนี่ยตอนนั้นมีเรื่องมีราวกับเพื่อนร่วมทีมในเวลานั้นบัดนี้เวลาผ่านไป ตัวเขาก็เติบโตขึ้นนะครับประสบการณ์ในการเล่นประสบการณ์ในการคว้าแชมป์เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดได้ตัวเข้ามาร่วมทีมเนี่ยนะครับน่าจะเอามาแนะนำน้องๆในทีมได้โดยเฉพาะอย่างแพทริกวิลเลียมแต่ด้วยความสามารถในการเล่นของบ๊อบบี้พอร์ทิสนะครับเราเห็นกันดีไม่ว่าจะเป็นการ rebound การช่วยยิงสามคะแนนการยิงระยะกลางเอาเข้ามาเสริมงานให้กับตัวของนิโคลาวุสวิชได้อย่างแน่นอนที่น่าสนใจคือการได้ตัวมาจอนโบแชมป์เข้ามานะครับนี่คืออดีต draft อันดับที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง ในฤดูกาลที่ผ่านมาเราเห็นผลงานของตัวเขานะครับที่พยายามเล่นเกมรับอย่างเต็มที่พยายามสอดแทรกการเล่นเกมบุกด้วยเรียกว่าเป็นผู้เล่นที่สามารถพัฒนาเป็น two way player ในอนาคตที่ดีได้เขาสามารถเล่นเป็น wing player นะครับตำแหน่งที่ Chicago Bulls ต้องการเหลือเกินและในปัจจุบันนี้ผู้เล่นที่เป็น wing player นะครับคือเล่นเกมรับวงนอกก็ดีเกมเล่นเกมบุกก็ได้ดังนั้นการมาในครั้งนี้เนี่ยเหมือนเป็นการซื้อศักยภาพในอนาคตการเล่นของมาจอนโบแชมป์แต่ถ้าเกิดเขาทำได้จริงๆเนี่ยนะครับก็จะดีกับอนาคตของ Chicago Bulls ต่อไปในระยะยาวและสิ่งที่ Chicago Bulls ต้องการมากที่สุดจากดีลนี้นะครับเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากสิทธิ์ draft รอบแรกสิทธิ์ draft รอบแรกทุกคนทราบกันดีว่าเป็นเหมือนอาวุธนะครับในการสร้างทีมไม่ว่าจะเป็นการหาผู้เล่นเอาเข้ามาร่วมทีมหรือว่าจะเป็นการพ่วงในการเทรดต่อไปแล้วก็หาผู้เล่นเอาเข้ามาเสริมทีมในเวลานั้นนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือความสำคัญเหลือเกินของสิทธิ์ draft รอบแรกไม่ว่าทางทีมจะตัดสินใจสร้างทีมใหม่หรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรอบๆตัวของแซค ลาวีนก็ตามแต่แพ็กเกจนี้เนี่ยพอฟังดูแล้วก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่สมน้ำสมเนื้อเช่นเดียวกันหันไปดูในส่วนของ Milwaukee Bucks กันต่อนะครับหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยแสดงให้เห็นถึง power ความเป็นซูเปอร์สตาร์ของยานิส อันเทโตกุมโปอย่างแท้จริงการกดดันฝ่ายบริหารเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเขาแสดงจุดยืนว่าต้องการคว้าแชมป์เท่านั้นถ้าเกิดทางทีมทำให้เขารู้สึกว่าคว้าแชมป์ไม่ได้เนี่ยยานิสก็พร้อมไปแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมองแบบแฟร์ๆนะครับทาง Milwaukee Bucks เองเนี่ยพวกเขาก็พยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการตกลงสัญญาเก็บตัวบรูคโลเปสเอาไว้นะครับสองปี สี่สิบแปด ล้านเหรียญหรือจะเป็นการตกลงสัญญาเก็บตัวคริสมิดเดิลตันเอาไว้เช่นเดียวกันครับสามปี หนึ่งร้อยสอง ล้านเหรียญแต่การันตีที่ เก้าสิบสาม ล้านเหรียญนะครับที่เหลือเป็นในส่วนของโบนัสทำให้ทั้งสองคนเนี่ยยังอยู่เป็นแกนหลักสำคัญนะครับให้กับ Milwaukee Bucks ร่วมกับยานิส อันเทโตกุมโปและก็จรูฮอยเดย์เท่านั้นยังไม่พอยังมีการเสริมผู้เล่นเอาเข้ามาอีกนะครับอย่างมาลิกบิสลีย์เนี่ยก็เอามาช่วยยิงสามคะแนนต่อสัญญาเก็บตัวเจคราวเดอร์เอาไว้มีการปรับเปลี่ยนหัวหน้าโค้ชเนื่องจากการทำงานของไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ามีความผิดพลาดพวกเขาต้องการปรับเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลยครับภายใต้การนำทีมของยานิส อันเทโตกุมโปเนี่ยแหละเรียกว่าอะไรที่ทำได้เนี่ยนะครับฝ่ายบริหารพยายามทำทุกอย่างแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองลึกลงไปเนี่ยการที่ได้ผู้เล่นเอาเข้ามาเสริมทีมเนี่ยไม่นับการเปลี่ยนหัวหน้าโค้ชไม่นับการเก็บตัวบรูคโลเปสกับคริสมิดเดิลตันเอาไว้ผู้เล่นที่เอาเข้ามาเนี่ยคือในสัญญาขั้นต่ำทั้งสิ้นเลยนะครับมันก็อาจจะทำให้ตัวของยานิสเนี่ยค่อนข้างกังวลว่าตัวของเขาแม้จะมีแกนหลักอยู่รอบตัวแบบนี้เนี่ยจะยังคงสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่า แม้ว่ากีฬาบาสเกตบอลจะเป็นกีฬาประเภททีมก็ตามนะครับ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์ระดับสตาร์แบบนี้เนี่ยจะสามารถยกระดับทีมไปสู่แชมป์ได้ ตัวของยานิส อันเทโตคุมโปเนี่ยไม่มีใครสงสัยในความสามารถในศักยภาพในการเล่นนะครับเขาคือผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่น่าสนใจแน่คือผลงานการเล่นของคริสมิดเดิลตันเนี่ยนะครับตั้งแต่ที่มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมือไม่ว่าจะเป็นที่เข่าก็ตาม การเล่นของตัวเขาเนี่ยตกลงอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าจะเป็นการทำแต้มการเล่นเกมรับนะครับจุดเด่นต่างๆของคริสมิดเดิลตันมีการตกลงทำให้ตัวของดรูฮอลิเดย์เนี่ยต้องก้าวขึ้นมาเสริมบทบาทในการเล่นเกมบุกที่มากขึ้น ตัวของเขาเนี่ยเล่นทั้งเกมบุกเล่นทั้งเกมรับเนี่ยนะครับมันทำให้การเล่นของดรูฮอลิเดย์เนี่ยหนักหน่วงมากๆเลย ดังนั้นการได้ตัว demar เดโรซานมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นจบฤดูกาลและแยกย้าย หรือว่าจะมีการต่อสัญญากับทีมก็ตาม การได้ผู้เล่นระดับสตาร์เข้ามาแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์ของ Milwaukee Bucks เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน demar เดโรซานในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับแต่ศักยภาพในการเล่นยังคงพร้อมเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอน โดยเฉพาะการยิงระยะกลางของตัวเขาครับนับวันนับวันจะทรงประสิทธิภาพและก็สวยงามเหลือเกิน ถือว่าเป็นจุดเด่นในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของ demar ก็ว่าได้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีความสามารถในการลุยเข้าไปปิดแต้มด้วยตัวเองครับมีการเก็บฟาวล์เอาแต้มจุดโทษ เขาไม่เหมาะที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของทีมพาทีมไปสู่แชมป์อีกต่อไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเอาเข้ามาเป็น option สองออกมาเป็น option สาม แบบนี้เนี่ยถือว่าโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลย เสริมงานให้กับคริสมิดเดิลตันร่วมงานกับดรูฮอลิเดย์การยิง สาม คะแนนแม้ว่าจะเป็นปัญหาของตัวเขาก็ตาม แต่เพื่อนๆลองดู Milwaukee Bucks ในเวลานี้เนี่ยก็มีนักกีฬาที่สามารถยิง สาม คะแนนได้เต็มทีมไปหมดเลยว่าจะเป็นตัวคริสมิดเดิลตันเองนะครับดรูฮอลิเดย์แพทคอนตันหรือว่าจะเป็นอย่างเจคราวเดอร์รวมไปถึงมาลิกบิสลีย์ที่เพิ่งเข้ามา และไหนจะมีอย่างบรูคโลเปสอีกนะครับเซนเตอร์ที่ยิง สาม ดีเหลือเกินล้วนแล้วแต่จะเข้ามาเสริมการยิง สาม คะแนนที่ไม่ได้เป็นจุดเด่นจุดขายในการเล่นของ demar เดโรซานแต่ไม่ใช่ว่าตัวของ demar เดโรซานเนี่ยเขายิง สาม คะแนนไม่ได้นะครับถ้าเกิดปล่อยจะจะมีโอกาสจะจะเขาก็ไม่ได้แตกต่างกับยานิส สามารถยิง สาม คะแนนได้อย่างแน่นอน ทีนี้เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับมิลวอกกี้บัคส์ที่มียานิสอันเทโตคุมโปเป็นแกนหลักเป็นพญากวาง และรายล้อมโดยผู้เล่นศักยภาพสูงขนาดนี้ เรียกว่า ห้า ตำแหน่ง ห้า ตัวจริงของพวกเขาเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ลงตัวมากๆเลย ตั้งแต่ point guard shooting guard small forward power forward รวมไปถึงเซนเตอร์ล้วนแล้วแต่จะเป็นตำแหน่งที่ทุกคนถนัดมากๆเลย demar เดโรซานก็กลับมาอยู่shooting guard นะครับตำแหน่งที่เขาเล่นมาโดยตลอดตั้งแต่ในสมัยที่อยู่กับ Raptors ไม่ต้องขยับไปเป็น small forward เหมือนในสมัยที่อยู่กับ Chicago Bulls หรือว่าจะเป็น San Antonio Spurs ก็ตาม เชื่อเหลือเกินว่าการมาแบบนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ Milwaukee Bucks เนี่ยสามารถลุ้นแชมป์ต่อสู้กับ Boston Celtics หรือว่าจะเป็น Miami Heat ที่เขี่ยเขาตกรอบแรกมา รวมไปถึง Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ด้วย เป็นการต่อสู้ในฝั่งตะวันออกที่ระทึกอย่างแน่นอนครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ หากว่าเกิดขึ้นจริงๆ Chicago Bulls เองก็จะได้มีการปรับเปลี่ยนเพื่ออนาคตต่อไปในส่วนของ Milwaukee Bucks เองเนี่ยที่มองแต่แชมป์เท่านั้นก็มีโอกาสมากขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ